ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่บริเวณที่พักสงฆ์สวนธรรมประทีปวัดป่าช้าตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาวพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล และในโอกาสนี้ประธานในพิธีได้นำจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดฉีดน้ำล้างพื้นทำความสะอาดปรับแต่งต้นไม้พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบบริเวณที่พักสงฆ์สวนธรรมประทีปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ที่ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีท่าเรือแหลมฉบังร่วมกับสำนักสาธารณสุขเทศบาลนครแหลมฉบัง จัดตรวจภายในให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้สนใจโดยรอบท่าเรือแหลมฉบังทั้ง 39 ชุมชนโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 300 คน โดยกิจกรรมดังกล่าว ท่าเรือแหลมฉบังได้ดำเนินการครั้งนี้ตามมาตรการ EHIA ซึ่งกำหนดให้ท่าเรือแหลมฉบังต้องจัดตรวจสุขภาพให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของท่าเรือแหลมฉบัง โดยร่วมกับสำนักสาธารณสุข เทศบาลนครแหลมฉบัง จัดตรวจภายในให้แก่ผู้หญิงที่สนใจที่มีอายุ 15-59 ปี ได้ทำการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง ในระยะก่อนเป็นมะเร็ง และระยะเริ่มแรก โดยท่าเรือแหลมฉบังได้ให้ความสำคัญในสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นท่าเรือแหลมฉบังจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นอย่างครอบคลุม ครบถ้วน และดำเนินโครงการติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในครั้งนี้ มีประชาชนที่ให้ความสนใจ เดินทางมาตรวจสุขภาพจำนวนมาก
นะคะตอนนี้ทางแอดยีนเนาะได้ให้บริการตรวจมะเร็งปากมดลูกกับทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ทางเราอยากเชิญชวนหญิงไทยทุกคนเนาะเข้าตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ อันนี้เป็นโครงการดีๆของทางสปสชเนาะที่มอบให้กับชาวท่าเรือแหลมฉบังนะคะ วันนี้เราก็จะมาตรวจเป็นมะเร็งปากมดลูกพร้อมกับการจ่ายวิตามินด้วยนะคะ จะเป็นโฟลิกกับเฟอรัสที่ช่วยบำรุงเลือดนะคะ ในหญิงวัยเจริญพันธุ์เนาะความสำคัญของการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ในวันนี้จะเป็นวิธีการตรวจแบบ HPV DNA test อันนี้จะสามารถตรวจได้ตั้งแต่ระยะที่พบเชื้อไวรัสเลย คือยังไม่กลายพันธุ์ก็สามารถตรวจพบได้นะคะ HPV DNA test จะเป็นการตรวจที่ยังไม่ต้องกลายพันธุ์ ปกติแล้ว ThinPrep หรือ Pap smear เนี่ยจะตรวจพบได้จากการที่เซลล์ผิดปกติ แต่ว่าถ้าเป็น DNA test เนี่ยสามารถตรวจได้ตั้งแต่ที่เจอเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายเราเลย ปกติเชื้อไวรัสนะคะที่เป็นตัว HPV ตัวที่สายพันธุ์ที่ 16 กับ 18 เนี่ยสามารถกลายพันธุ์เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ถึง 70% เนาะทีนี้เรามาตรวจกันวันนี้นะคะ มันเป็นตรวจระยะก่อน มันสามารถสะสมในร่างกายเราก่อนที่มันจะกลายพันธุ์ได้เนี่ยเป็นระยะเวลาอีก 10 ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นควรตรวจก่อนเนาะ ถ้าใครที่พบเชื้อแล้วไม่ต้องตกใจ เราอาจจะยังไม่ได้เป็น แต่ว่าเรามีเชื้อไวรัสที่กำลังจะกลายพันธุ์เป็นมะเร็งปากมดลูกในอีกวันข้างหน้า อาจจะ 10 ปี 20 ปีประมาณนี้ได้เลยนะคะ
แล้วเราควรต้องทำตัวยังไงบ้างถ้าเกิดมีเชื้อพบเชื้อ
ถ้าพบเชื้อแล้วเนาะ กรณีที่ถ้าใครตรวจในวันนี้แล้วพบเชื้อ หรือว่าไปตรวจที่อื่นแล้วพบเชื้อนะ ดูก่อนว่าเชื้อที่เราพบนั้นเป็นสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์ที่ 16 18 หรือสายพันธุ์อื่นๆ แต่ว่าถ้าต่อให้พบเชื้อตัวไหนก็ตามนะคะ ให้เราไปพบคุณหมอสูติเนาะนำใบผลที่เราได้รับไปพบคุณหมอและแจ้งว่าเราตรวจ HPV DNA test มาและพบเชื้อนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอจะตรวจตามอาการ จะรักษาตามอาการ ถ้าเกิดยังไม่มีอาการ คุณหมอจะนัดทุกๆ 6 เดือน เพื่อตรวจแล้วก็เฝ้าระวังในการกลายพันธุ์นะคะ
ที่วัดพลายชุมพล บ้านหางครอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย นายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอเมืองสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ตามโครงการปลูกคนสร้างป่าด้วยโคกหนองนา โดยมีพระครูปลัดสุวัฒน์สาธุคุณ เจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล ประธานมูลนิธิพลายชุมพลเป็นผู้ดำเนินการ มีผู้นำชุมชน เกษตรกรและประชาชน เข้ารับการอบรมจำนวน 90 ครัวเรือน โดยพระครูปลัดสุวัฒนสาธุคุณ เปิดเผยว่าการอบรมครั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนามนุษย์ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้เชิญวิทยากร จากศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 มาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม นายชูชายบุญรอดอดีตหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมด้วยนางนิตยาเมฆอรุณ ได้เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้สูงอายุ กลุ่มจักสานวัดโพสว่างตำบลนางงั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนางสาววาสนาเผือกอ่อน ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลนางงั่วและชาวบ้านโคกตาด ได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับผู้สูงอายุกลุ่มจักสานวัดโพสว่าง พร้อมกับได้พบปะพูดคุย ปรึกษาหารือในประเด็นทั่วไป รวมถึงประเด็นการอยากให้มีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดเพชรบูรณ์ สืบเนื่องจากที่ผ่านมานายชูชายบุญรอด อดีตหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟู ได้เกิดความประทับใจในการที่ผู้สูงอายุนั่งเป็นกลุ่ม จากสานไม้ไผ่ที่เป็นรูปทรงต่างๆ เช่น หวดนึ่งข้าว ทรายดักปลา กระติบข้าว จึงได้มีการนัดพบปะ การสนทนาพูดคุย เสนอแนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อกัน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ในส่วนของกองการบุคคลนะคะ แน่นอนคำว่า HR ทุกคนก็จะโดยทั่วไปก็จะทราบกันดีแล้ว เริ่มต้นได้ว่าของการสรรหานะคะ การจัดทำโครงสร้างอัตรากำลังที่เหมาะสมกับปริมาณงานนะคะ ที่ท่าเรือแหลมฉบังรับภารกิจตรงนี้มา การสรรหาที่มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ต้องมีการทำ job spec นะคะแล้วก็มีการทำวิเคราะห์จากที่ว่าแต่ละกองทำมา ยื่นข้อเสนอมาเกี่ยวว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละกองเป็นแบบนี้กองการบุคคลจะกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่ดำรงตำแหน่งนี้อย่างไรชื่อสายงานอย่างไรให้สอดคล้องเป็นชื่อสายงานเดียวกันทั้งการท่าเรือนะคะแล้วก็ต้องทำข้อมูลประกอบว่าจากปริมาณงานที่แต่ละกองมีนะคะควรจะมีอัตรากำลังที่เหมาะสมกับแต่ละกองอย่างไรตอนนี้จากที่เริ่มต้นมาว่าเราพอสรรหามาแล้วนะเราได้รับคนแล้วเราก็ต้องมีการบันทึกทะเบียนประวัติมีทำเรื่องเกี่ยวกับวันราแล้วเราก็ต้องมีการดูแลแล้วก็มีการให้การฝึกการอบรมการฝึกการอบรมเนี่ย
อืม อืม
ทำไมถึงสำคัญคือปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราก้าวไกลเรามุ่งสู่มาตรฐานสากล ดังนั้นความรู้หรือ
อืม
ประสบการณ์ต่างๆที่ได้มาจากรั้วมหาวิทยาลัยหรือรั้วที่ทำงานเดิมเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับการทำงานของการท่าเรือดังนั้นกองการบุคคลนะคะจึงมีแบบสอบถามความจำเป็นว่าคุณต้องการอบรมเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรในหน้าที่การงานของคุณหรือมีกฎระเบียบข้อบังคับใดๆบ้างที่ปีนี้เนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติอย่างเช่นว่างานด้านการเงิน
อืมอืม ค่ะ
ตอนนี้เขาก็จะมีนะคะว่าในส่วนของ ที่บอกว่าต้องมีการตรวจมาตรฐานเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงตามข้อบัญชีดังนั้นพอมีหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยกองการบุคคลก็ต้องจัดพนักงานของทางด้านกองการเงินนักบัญชีเพื่อไปได้ความรู้ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เราสอบผ่านมาตรฐานนะคะในการทำงานแล้วก็สู่ระดับสากล
อืม
แม้กระทั่งการส่งอบรม
อืม
ไปยังหน่วยงานภายนอกนะคะเราก็ส่งหน่วยงานภายนอกที่ส่งอบรมเนี่ยค่ะจะมีตั้งแต่หน่วยงานรัฐหรือว่ามีตามแบบหลักสูตรของมหาวิทยาลัยที่จัดการแล้วก็จัดส่งพนักงานออกไปสู่ต่างประเทศค่ะเพื่อไปเรียนรู้ว่าระบบงานสากลเนี่ยเป็นอย่างไร ดังนั้นการที่จะส่งพนักงานออกไปนะคะเราก็ต้องเตรียมตัวพนักงาน
อืม
เราต้องเตรียมให้เขาเราต้องเป็นพี่เลี้ยงให้เขาว่า คุณจะไปสอบเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรหน่วยงานนี้นะคะหลักสูตรนี้จะชี้วัดที่อะไรจะต้องสอบอย่างไรให้ผ่านเนี่ยเราจะมีการเตรียมตัวพนักงานให้ตลอดแล้วก็ในส่วนพนักงานอย่างที่บอกนะคะจะมีพนักงานในส่วนหนึ่งที่เป็นของสำนักบริหารงานสนับสนุนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ
สำนักปฏิบัติการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นความรู้โดยตรงแต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการทำงานที่ปลอดภัยอย่างเช่นว่าพวกเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการทบทวนในแต่ละปีค่ะของพวกเรือเนี่ยว่าตอนนี้นะคะถ้าปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรือเนี่ยจะทำยังไงให้ปลอดภัยถ้าหากมีเหตุวิกฤตตรงนี้หรือมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องคราบขยะน้ำมันต้องมีการทบทวนตลอดเวลาตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกอบรมนะคะหลังจากนั้นอย่างที่บอกเราสรรหามาแล้วเราฝึกอบรมมาแล้วเพื่อให้คนมีศักยภาพนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็ยังมีการบำรุงรักษาในด้านสวัสดิการค่ะสวัสดิการที่การท่าเรือให้เนี่ย ต้องขอยกย่องหน่วยงาน นี่นะคะว่าเรามองครอบคลุม การท่าเรือเนี่ยสามารถพูดได้เลยว่าเป็นหนึ่งใน หลายๆรัฐวิสาหกิจนะคะที่มอบสิทธิประโยชน์ให้แก่พนักงานโดยการครอบคลุมหลายๆด้านเรานึกถึงสิทธิการค่ารักษาพยาบาลนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่พักอาศัย
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของกองการบุคคลเนี่ยมีอีกภารกิจหนึ่งคือดูแลทางด้านงานนันทนาการงานสันทนาการไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่นะคะงานทำบุญตักบาตรประจำปีงานสงกรานต์พวกนี้ค่ะกองการบุคคลดูแลหมดอย่างบุตรหลานพนักงานสนามเด็กเล่นก็ต้องดูแลการศึกษาของลูกหลานพนักงานก็ต้องดูแลว่าจะทำอย่างไรตรงนี้จะต้องส่งไปนะมีทุนการศึกษาอย่างไร
ค่ะ แล้วจริงๆงานขนาดนี้อะค่ะพี่จิ๊บกองการบุคคลมีบุคลากรตอนนี้ประมาณกี่คนนะคะ
มีทั้งหมด14คนค่ะ
พอไหมคะ
ไม่พอแน่นอนค่ะเพราะว่า พนักงานปัจจุบันเนี่ย262คนนะคะอัตราเต็มทั้งหมด304อัตรา ดังนั้นถ้าถามเราว่า แล้วงานเนี่ยมันปริมาณมันเยอะ กับคนที่ว่าไม่เพียงพอไม่ต้องเริ่มต้นจากใครเริ่มต้นที่ตรงกองการบุคคลเนี่ย จะทำอย่างไรคือทุกวันนี้น้องแต่ละคนนะคะทำงานหลากหลายหน้าที่มากอย่างที่เราคุยว่าเราก็ถือว่า มันเป็นการพัฒนาทาเลนต์พัฒนาทักษะกันแล้วกันว่าคนคนหนึ่งนะคะมีหลายๆทักษะสามารถทำการส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนี้มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามองว่าในการเสียสละครั้งนี้ของเราเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าการท่าเรือดูแลเราดีมากค่ะ
อืม
เพราะว่าการท่าเรือเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางทีบางครั้งบางวันเนี่ยเราอาจจะทำงานไม่เต็มที่เลยการท่าเรือไม่เคยเกี่ยงงอนในการที่ว่า
อืม
คุณต้องการพัฒนาทักษะการท่าเรือก็ให้คุณในสิทธิประโยชน์มีอะไรล่ะถ้าอะไรที่ยังไม่ครอบคลุมคุณร้องขอมานะคะหรือว่าต่อไปเนี่ยเราจะไม่เป็นเรื่องระบบบำนาญแล้วกับน้องรุ่นใหม่คุณจะเก็บเงินอย่างไรคุณจะได้กองทุนอย่างไรก็จะมีให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกองทุนอีก
ค่ะ เขาก็ดู อืม
เรามีหน้าที่คือทำรวบรวมข้อมูลว่าแต่ละกองขนาดนี้มีปริมาณงานมีสถิติแล้วจากปริมาณงานจากสถิติการทำงาน ในเวลาแต่ละชั่วโมงเนี่ยเมื่อมีการคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอนะงานนี้ควรจะต้องมีคนทำงาน3คนแต่ตามโครงสร้างของเราเนี่ยมีเพียง1คน
ค่ะ
ดังนั้นในส่วนนี้กองการบุคคลก็จะรวบรวมความต้องการเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเรื่องขึ้นไปขอความเห็นชอบจากท่านอทรว่าตรงนี้มีการร้องขอมาอัตรากำลังไม่เพียงพอนะและอย่างเราจะเปิดเฟส3แล้ว
อืม
ถ้าเราไม่มองไกลออกไปถึงข้างหน้าเนี่ยว่าอ๋อรอให้เปิดก่อนแล้วค่อยมีคนอันนี้จะทำงานไม่ทันแน่นอน
ค่ะ
การทำงานที่ไม่ทันแน่นอนถ้าจะมองว่ามันมีการสูญเสียเกิดขึ้นได้ถ้ามีการทำงานแล้วผิดพลาดนะคะ
อืมค่ะ
โหลดกันไปเนี่ยเราก็มองแล้วก็ทำในส่วนของกองการบุคคลเนี่ยก็จะทำข้อมูลแล้วก็จะเข้าไปร่วมประชุม แต่ละครั้งเพื่อว่า จะต้องมาให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาได้อัตรากำลังตามที่ร้องขอ
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆ ได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation สมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคต เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง และคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบัง สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือ ที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่า เทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบัง มุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียว โดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่ มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ